นายหน้า TikTok ห้ามใช้ เอ ไอ ทำคลิป พาร์กเสียง ไลฟ์สด สวัสดีครับ นายตุ๊ก Infinity แปดแปด นะ มาอัปเดตพอดีมีเพื่อนๆถามข้อมูล วันนี้ก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับ ก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ได้นะ ใต้คลิปวิดีโอนี้เลย ใครมีความคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ได้ อ่ะ นี่เลยแบบนี้ อันนี้คือผมไปหาข้อมูลมานะครับ ก็เลยเจอเนื้อหา เนื้อหานะครับ นโยบายเนื้อหาของ tiktok shop นะครับ คุณเข้าไปดูที่ TikTok Shop Academy ได้เลย แล้วพอเข้าไปเนี่ย คุณไปเลื่อนหานะครับ ที่เขียนว่าความซื่อสัตย์และความถูกต้องนี่เลย จะเจอนี่นะครับ เนื้อหาที่สร้างจากปัญญาประดิษฐ์เห็นไหมครับ เขาจะบอกว่าไม่อนุญาตนะครับ ให้ใช้ เอ ไอ นะครับ ในการทำเนื้อหาที่เป็นการเลียนแบบบุคคล อ่า แปลว่าทำคลิปเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นการเลียนแบบบุคคล ไม่มีสินค้าจริง ไม่ได้มีตัวตน เออ นะครับ เนื้อหาที่ถูกตัดต่อบน tiktokshop เพื่อรักษา เพื่อรักษาความไว้วางใจและความน่าเชื่อถือนะครับ เอ ไอ นั้นก็คือการรวมรูปภาพ การเอาวิดีโอนะครับ หรือว่าเสียง เอ่อ ที่สร้างขึ้น แล้วก็มาดัดแปลงผ่านเทคโนโลยีนะครับ หรือว่าการทำอะไรเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะ หรือว่าเป็นแอนิเมชันนะครับ เสริม เออ อันเนี้ยก็จะไม่ได้ เห็นไหม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นกฎที่เขาเขียนขึ้นมานะครับ มีอยู่ใน TikTok นะ ทุกคน มีอยู่ในสารระบบของ TikTok นะ บางคนจะได้รู้ว่า อ๋อ มันมีกฎนี้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะบังคับใช้ ตอนนี้บังคับใช้ยังไงหรือ หรือยัง เพราะก็มีคนทำ เอ ไอ อ่ะมาต้องนานแล้วนะ แต่กฎเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเพิ่งเริ่มมี หรือว่ามันมีมานานแล้ว เข้าใจป่ะครับ เออ ก็เพราะว่าคนทำคลิปคันตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดรีรันการทำคลิปเนี่ย มีหลายๆคนเริ่มใช้ เอ ไอ ทำหมดแล้ว จริงไหมครับ แล้วพอคุณใช้ เอ ไอ เนี่ย ตรงนี้ หลายๆคนเนี่ยก่อนโพสต์ลงลงช่องใช่ไหมครับ ก่อนโพสต์ลงใน TikTok เนี่ย มันจะมีให้เราติ๊กเนื้อหาที่สร้างโดย เอ ไอ นี่นะ ตรงเนี้ยเพื่อนๆจะติ๊กกันถูกไหม ถ้าใครใช้ เอ ไอ อ่ะ แต่ประเด็นคือตรงเนื้อหาที่ผมลองคลิกเข้าไปอ่านเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะพูดถึงการใช้ เอ ไอ นะครับ ในระบบของ TikTok ไม่ใช่ TikTokshop นะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นช่องทั่วไป ช่อง TikTok เล่นทั่วไป อยากจะมาทำคลิป เอ ไอ เล่นทั่วไปแบบเนี้ย ไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่องที่เป็นการใช้ เอ ไอ แล้วเป็นการทำคลิปรีวิวติดตะกร้าเนี่ย อันเนี้ยเสี่ยงจะโดนละเมิดเรื่องของการใช้ เอ ไอ ผมใช้คำว่าเสี่ยงนะครับ ใช้คำว่าเสี่ยงเพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะโดนละเมิดหรือเปล่า เพราะว่าเห็นมีเพื่อนๆใช้ เอ ไอ อ่ะรีวิวอะอย่างผมมีคนรู้จักหลายๆคนอ่ะ เขาก็ใช้ เอ ไอ ทำคลิปมาตั้งแต่นู่นตั้งแต่ สองสาม เดือนที่แล้วครับ ตอนนี้เขาก็ยังทำอยู่ ก็ไม่โดนละเมิด บางช่องเอา เอ ไอ มาทำ rerun เห็นไหมครับ เอา เอ ไอ มาไลฟ์สดเลยอ่ะทำเป็น เอ ไอ อ่ะไลฟ์สดเลย rerun เห็นไหมหลายๆช่องก็ทำสอน เออ หลายๆช่องก็สอนให้ตัดต่อรีวิวสินค้าด้วย เอ ไอ เห็นไหมซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้กฎเนี้ยมันจะบังคับใช้แบบชัดเจนเมื่อไหร่ เออ เมื่อไหร่นะ เพราะว่ามันยังไม่ออกมาชัดเจน ถ้ามันออกมาชัดเจนมากเนี่ย มันจะเขียนแบบ ผมคิดว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละ คงจะมีเขียนออกมาแบบชัดเจนนะครับ ว่าไม่อนุญาตให้ใช้ เอ ไอ เนี่ยในการไลฟ์สดแล้วก็พาากย์เสียงแล้ว นะครับ ก็รอดูกันต่อไป อันนี้ใครทำอยู่ก็ระวังนะ อันนี้คือผมแค่ระวังบอกให้ระวังนะครับ ถ้าใครสามารถทำคลิปได้ด้วยตัวเองได้ก็ดีนะ พยายามหลีกเลี่ยงจะได้ไม่โดน เพราะว่าเวลาโดนละเมิดมันโดนตัดทีนึงสามแต้มหกแต้มแปดแต้มเงี้ย ผมมองว่ามันในยุคนี้เนี่ย TikTok มันปั้นช่องยากนะครับ เราจะได้ไม่โดนละเมิดกัน โอเคไหมอ่ะ ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ฝากคอร์สเรียนการเป็นนายหน้านะครับ ตอนนี้ใครยังไม่ทำนายหน้าบ้านส้มบ้าง ใครยังไม่ทำนายหน้าของ เอ่อพี่ฟ้าบ้างครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ทุกคนอ่ะควรไปทำนะครับ ส้มฟ้าแดงนะครับ คุณไม่เริ่มทำเดือนนี้ เดือนหน้าคุณอาจจะไม่ทันก็ได้ คุณไม่เริ่มทำเดือนนี้ คุณจะถูกคนดูดคลิปไปลงแพลตฟอร์มอื่นนะครับ ก็คือไปลงไอ้สองแพลตฟอร์มสามแพลตฟอร์มนั้นน่ะ แล้วไม่เชื่อลองไป search หาดูครับว่าสินค้าที่คุณทำวิดีโอตอนนี้มันไปอยู่บ้านส้มกับบ้านฟ้าแล้วหรือยัง ถ้ายังโชคดี แต่ถ้าอยู่แล้วเสียใจด้วย เพราะฉะนั้นต้องเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับ สนใจทักลิงก์ที่อยู่หน้าโปรไฟล์นะ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะ เข้าไปทักแชทแล้วก็พิมพ์ สองเก้าเก้า ได้เลยนะครับ